ผีพอดแคสต์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เป็น เทปที่ 4 แล้วที่เราจะทำมันมาไม่น่าเชื่อเนาะจะมีผลตอบรับได้ดีขนาดนี้
ใช่ ใช่ใช่ขอบคุณเพื่อนๆเนาะแล้วก็สปอนเซอร์ใจดี
ครับ นะฮะ เราจะเดินทางมาถึงเทปที่ 4 ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเลยแล้วก็คนดูที่คอย support เรา
ใช่
นะครับวันนี้ก็ มีเรื่องราวหนึ่งนะฮะพี่ตุ๊กเคยได้ยินเรื่องวิปลาสไหมครับ
วิปลาสเป็นภาพยนตร์ป่ะเอ๊ะเป็นหนังนี่หว่า
น่าจะเป็น มีคนทำมาเป็นหนังสั้นก็มี
เออใช่
แล้วก็มีคนทำมาเป็นละครเวทีก็มี
อ๋อใช่แต่ไม่ยังไม่ได้ดูนะเห็นมันผ่าน
น่าจะเป็นของน้องๆมอคอนแก่น
อ๋อเหรอ
น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
นะฮะ
เป็นยังไงบ้างเนื้อเรื่อง
ก็เป็นเรื่องราวในพศ 2544 ครับนะฮะเท่าที่ผมหาข้อมูลมาก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราไม่ได้ spoil หนังนะ
ไม่ใช่ไม่ได้ spoil
มาเล่าเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงๆเป็นเรื่องจริงๆที่มีคดีจริงๆ
อ๋อ
นะครับก็เป็น แม่คนหนึ่งที่อัตวิบากกรรมลูกเพื่อบูชาพระอินทร์
อืม โอ้โหหลอนอะ ฟังดูหลอนมาก
แล้วก็เหมือนว่าชาวบ้านเขาก็ไปล้อมจับกันนะเนาะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ่า
ไปถึงก็จะเห็นร่างของลูกแล้วก็
อืม
เปิดเข้าไป จะมีเหมือนแม่กำลังสวดมนต์อะไรอยู่ไม่รู้
อืม
นะฮะหนึ่งอย่าง ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องของ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการอาการจิตประสาท
หรอจริงๆแม่เขาบอกว่าเห็นอะไรแต่เป็นพระอินทร์ยังไงไม่เข้าใจ
หรือ เขาเหมือนเขาหลุดไปแล้วอะเขาก็คุยไม่รู้เรื่องแล้ว
อืมแล้วพ่อเขาไปไหน
พ่อเขาน่าจะเสียไปตั้งแต่
พ่อของเด็กอะนะ
ครั้งใช่ใช่ครับ ทีนี้ว่า มันเป็นเรื่องของอาการจิตประสาทผีเข้า หรือสิ่งใดๆต่างๆเนี่ย
อืม
มันมีคำนั้นอธิบายในวิทยาศาสตร์ไหมพี่มันคืออะไร
เออเอาพี่มองนะพี่ไม่เคยมองเคสพวกนี้เป็นผีเข้าจริงๆเลยสักครั้งหนึ่งอะ
อืม
แม้กระทั่งที่เป็นไล่ผีเอ็กซ์ซิสอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ใช่มัน ในเคสกรณีที่ฟังมาแล้วเนี่ยเป็นโรคเหมือนเป็นโรคประสาท
ครับ
เท่าที่พี่เจอมา ฟังมานะอ่านมาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็แต่เราไม่ได้สรุปแบบนี้ให้ผู้ชมว่ามันนั่นคือโรคประสาทนะไม่ใช่ว่าหนังเขาไม่เกี่ยวกับภาพยนตร์อะไรทั้งสิ้นนี่เราพูดถึงในเคสในกรณีที่เราฆ่าคนในครอบครัวเราเองเลย
ครับ อ่า
เรา สังหารคนในครอบครัวเราที่เป็นที่รักของเราอะไรแบบเนี้ย
อ่า ครับ
มันน่าจะเกิดจากภาวะจิตล้วนๆเลยที่แบบความเครียดความกดดัน โรคซึมเศร้าหรือว่า
อืม
ซึ่งเป็นไม่ได้ว่าโรคซึมเศร้าแล้วไปฆ่าคนไม่ใช่นะมันจุดเริ่มที่ทำให้เรารู้สึกคิดลบ เดี๋ยวพอมันคิดลบแล้วเยอะแล้วก็ไปพึ่งพา เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มัน งมงาย
เขาเรียกว่าเหมือนคนที่จับต้นชนปลายในชีวิตตัวเองไม่ถูก
อ่ะ
ต้องหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้พึ่ง
ใช่
แล้วมันก็เลยเกิดเป็นลัทธิประหลาดเกิดเป็น
อ่าพวกนี้แหละ
ผมเหมือนเคยดูหนังฝรั่ง
อืมอืม
ที่ อ่าบางคนมันอยู่ในสถานการณ์บีบคั้นหรืออะไรที่ว่ามันออกไปไม่ได้
เออ
มันจะเริ่มสร้างลัทธิขึ้นมาจะเริ่มสร้างพระเจ้าขึ้นมา
อ๋ออ๋อใช่
แล้วให้มีคนเชื่อมัน
บูชาตัวเองก่อน
อ่าใช่
คล้ายๆกัน
อืม
ก็คือเป็นอุปทานหมู่เลย
ครับ
แล้วมันสร้างสภาวะโรคจิตต่อเนื่องต่อไปกับคนรอบข้างได้ด้วย
อืม
จริงอยู่ไม่ใช่โรคติดต่อที่จำใส่กันได้ใช่ไหมแต่สภาวะโรคจิตมันสร้างเขาเรียกว่าในทาง
ครับ
DNA ก็ส่งต่อแม่สู่ลูกได้ แต่
อ๋อ
อย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยคนนี้มียีนที่เป็นฆาตกรโรคจิตมาก่อน
ครับ
คุณปู่เป็นสมมติยกตัวอย่าง
อืม
มันอยู่ในตัวเราไหมมันอยู่ในตัวเราแล้วเราจะเป็นฆาตกรโรคจิตไหมอันนี้อยู่ที่การเลี้ยงดูนะ
อืม อืม
แต่ถ้าได้รับเป็นแรงกระตุ้น อ่าที่มันไม่ที่เท่ากับคนอื่นแต่เขาอาจจะมีเอฟเฟกต์มากกว่าคนอื่นนั่นเอง
ครับ อืม
เขาก็จะรู้สึก กล้าที่จะสังหารผู้อื่น
อืม
กล้าที่จะคิดว่าตัวเองไม่ผิดส่วนใหญ่จะคิดว่าตัวเองไม่ผิด
อืม
ให้ตายก็ไม่ผิดไปติดคุกแล้วก็ไม่ผิดจะประหารชีวิตแล้วก็ไม่ผิดเท่าที่เจอมาจะเป็นแบบนี้พี่ก็เลยว่าน่าจะเป็นทางจิตอ่ะ
อืม อืม แล้วอย่างที่ เหมือนคนเขาอ้างว่าตัวเองผีเข้า
อืม
แล้วไปฆ่าคนอื่นไปทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ย
อืมก็เหมือนกันพี่มองว่าเขาป่วยป่วยป่วยจิตนะป่วย
อืม
คือแบบที่ SOCL นี่ไล่ผีแบบฝรั่งจะเล่าให้ฟังยกตัวอย่างนะ
อ่าฮะ
เพราะว่า จริงๆคดีแบบ มันเป็นกึ่งคดีที่สมัยนั้นมันไม่มีการมาตรวจสอบแบบตำรวจจริงจังมีเจ้าหน้าที่มีอะไรแบบเนี้ยแต่จะเป็นสันตะปาปาแทนเป็นโบ๊กเป็นอะไรไปไล่
อ่า
ก็จะถูกเขียนรายงานอยู่ใน บริการอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งในเมืองไทยเราก็มี
ใช่ก็นักปราบผีอะไรต่างๆเออดูหนังมากไปหน่อยก็จะอิน
อ่า ในเมืองไทยเรามีนี่นะ
อืม
เผื่อท่านผู้ชมยังไม่รู้
อืม
ที่ว่าเป็นของศาสนจักรของคาทอลิก
อืม
เมืองไทยเรามีนักปราบผี
ใช่ใช่ใช่มีโบ๊กเหมือนกัน
ใช่ อ่า
ก็คล้ายๆกัน เขาก็ได้อิทธิพลมาจาก ต่างประเทศเหมือนกัน
อ่าฮะ
คือเอาไม้กางเขนไปไล่แล้วก็สวดมนต์ใส่อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราต้องมาจับต้นชนปลายตั้งแต่ก่อนที่น้องจะเริ่มมีอาการก่อน
ใช่
ไม่ใช่อยู่ดีๆผีเข้าเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นการเลี้ยงดู
ครับ
สังเกตไหมว่าถ้าเป็นผีทางคริสเตียนเข้าไปพวกปีศาจ
อ่า
เข้าสิงร่างมีชื่อต่างๆบาซิลิสหรืออะไรก็ช่าง ทำไมถึงไม่มาเข้าคนที่นับถือพุทธ
เออ
อ่าเพราะว่าจริงๆในการเลี้ยงดูอาจจะทำให้เราเคร่งเกินไปอันนี้อยู่ที่พ่อแม่เลยนะต้องบอกก่อนนะฮะเพราะว่าปกติแล้วในเคสกรณีที่ลูก ลูกฉันดีอ่ะแต่จริงๆลูกฉันเป็นฆาตกรเลยแบบเนี้ยพ่อแม่ก็ยังมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเขาลงมือทำเรื่องแย่ๆลงไป
อืม อ่าฮะ
แสดงว่าเป็นที่พื้นฐานครอบครัวก่อน มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเป็นมโน ให้ลูกรู้สึกว่า มีบาปบุญคุณโทษอย่างที่ฉันคิดนะเด็กอะเหมือนผ้าขาว พูดอะไรไปก็ได้พอถึงเวลาจริงๆเด็กก็ป่วยจิตไม่พอถึงเวลาวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งน้องป่วยจากการป่วยจริงๆอ่ะเป็นหวัด
อืม
พิษสุนัขบ้าแมวข่วนสมัยก่อนมีเยอะมาก แล้วอาการพวกนี้ตรงกับพวก
อืม
นั้นหมดเลยไปวันนอนอยู่บนเตียงหลังแอ่นเพราะคนโดนพิษสุนัขบ้าก็เหมือนกันนะ
ใช่มันเพราะว่า
สันหลังจะหด
มันเหมือนคนผีเข้าอยู่เหมือนกันนะ
ใช่จะพูดไม่เป็นภาษา
แล้วก็คนเป็นนั่นนี่เหมือนกันพี่ไข้ป่ามาลาเรีย
นะฮะแล้วเขาเอาอะไรไปใส่เขาป่ะน้ำมนต์
อ่า
เขากลัวน้ำอยู่แล้ว
ใช่
โดนปุ๊บก็ปวดแสบปวดร้อนก็คิดว่านั่นคือการไล่ผีท้ายสุดเสียชีวิตไป
ครับ
แต่เนี่ยก็เป็น ในทฤษฎีนะเท่าที่เห็นมาด้วยอืม
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องลี้ลับบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องถามอาร์ตแหละว่าคิดยังไงกับมันว่าในการผีเข้าอะไรพวกเนี้ย
มันเป็นเหมือนการอุปทานอย่างหนึ่ง
อืม
ผมมองนะว่าเป็นการอุปทานอย่างหนึ่งแต่สำหรับผมอะความเชื่อความกดดันความอะไรอะในมวลภาวะของสภาพจิตใจณขณะนั้นนะ
อืม
มีส่วน มีส่วน
เนาะใช่ไหม
เพราะว่าอย่างที่ ทีมงานผมหรือใครที่ว่าตอนที่ว่าทำรายการเดินสาย
อืม อืม
เนี่ย มันจะมีสภาวะก็คือว่าในบ้านร้างมันกดดันอยู่แล้ว
เออ
มันมีความกลัวอยู่แล้ว
เออเออ
มันอาจจะจิตประสาทไปเองแต่ว่า บางอย่างก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันนะพี่
อย่างตอนไปออกกองลุยไปตามบ้านล้างเนี่ย
ครับ
มีทีมงานเคยผีเข้าไหม
มี
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นแบบเหมือนว่าเขาก็มีอาการเปลี่ยนไปมีอาการก้าวร้าวขึ้น
เหรอ
มีอาการมองหน้ามองตาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็
แปลกนะแปลกมาก
อืม มันมีอีกหลายเหตุการณ์ผมไม่ขอเอา วิธีการไล่ออกแล้วกันเนาะเพราะว่า
อืมอืม
มันอาจจะดูรุนแรงกันไป
ผีเข้าผีเข้ากับร่างทรงต่างไหม
อืม
ผีเข้ากับร่างทรงต่างกันไหมเออนี่ถามดี
อืม อืม
ผีเข้า มันน่าจะเป็นแต่ คิดว่าต้นเหตุมันน่าจะมาอย่างเดียวกัน เคยพี่เคยไปงานพวกงานม้าทรงงานร่างทรงงานโปรยทานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่พี่ยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะเขาทำยังไงถึงส่วนตัวเรานะถึงเขาไม่เจ็บอ่ะ เขาแทงแก้มใช่ไหมเขาทำอะไรก็ช่างที่สารพัดที่จะทำอ่ะแทงคอฟันหลังอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมด
อ่า มันเคยมีเคสกรณีเนี้ยมันเคยมีคนจันทร์ของเรา
อ่าอ่า
น่าจะจำได้น่าจะชื่อคุณอาชูชาติ
อ๋อ
ที่แต่ก่อนเขาเคยออกมาแฉร่างทรงแต่อันนี้เราไม่ได้ชักนำว่าไม่ให้เชื่อหรือให้เชื่อนะครับ
เออใช่ครับพูดกันเป็น
อ่ เป็นเคสตัวอย่างที่เราเคยยกมาว่า
ใช่
เคยมีคุณอาชูชาติเนี่ย
อืม
เขาเคยออกมา มีกลเทคนิคมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เอามาทำให้ดูว่าถ้าลองอันนี้แทงเข้า เสียบเข้าตรงนี้
อ่า
จะไม่เจ็บมันจะห้าม
เอาเหรอ
มันจะห้ามบลัดของเรา
เออ
อะไรประมาณนี้แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้อีกว่าแหละว่า
เออ
ในณจุดนั้นน่ะมันคืออะไรเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ทำรายการเกี่ยวกับผี
อืม อืม
อาจจะไม่ให้เชื่อเลยมันก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่าหรือจะให้เชื่อเต็มร้อยมันก็เป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าด้วยความสภาวะตรงนั้นแบบว่าเวลาเข้าไปแล้วมันจะมีเสียงกลองตุ้ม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 
เนาะ เออมันถ้าพูดทางสภาพจิตใจเหรอมันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ปกติแน่
อ่า
มีความฮึกเหิมเต็มที่
อ่า
เพราะอย่างกองอะอย่างรู้อยู่มันเซนติเบลสูงมากมันทำให้ใจเราเต้นตามตุ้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 ม
อ่าเอาอย่างนี้ผมเคยมีประสบการณ์
อืม
อันโดยตรงนะ
อ่า
เคยสักของแล้วของขึ้น
อ๋อเป็นไงวะเออต้องถามก่อน
มันรู้สึกตาลายๆและก็มันจะไม่รู้ตัวไปชั่วขณะ
เหรอ
หิวข้าวหรือเปล่า
ไม่รู้อะไม่น่าใช่นะแต่ณขณะนั้นก็คือว่ามันเหมือนอุปทานจิตหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
เออ เออถ้าไปสักรูปเทททูอะไรแบบเนี้ยที่เป็นแบบแฟชั่นชิคาโน่อะแล้วมันจะของขึ้นไหม
เออเนาะ
ทำไมมันไม่ขึ้นก็งงอยู่
ถ้าเราสักเป็นรูป
ทูผักนะ
ทูผักเนี้ย
เออ
เออแรปเก่งเลยทูผัก
เราจะขึ้นมาเราจะแลบไหม
ใช่
เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมสักลิงลมถึงเป็นลิงนะอันนี้พี่ก็คิดว่าหนึ่งแล้วน่าจะปลูกฝังจากอาจารย์สักมาก่อน
อ่า อ่าใช่
แล้วก็จะมีความอุปทานอยู่ในนั้นนะ
อืม
แต่ว่าของจริงของอะไรเราไม่ได้ว่ามันไม่มีหรือไม่รู้อะไรไม่รู้จริงๆนะต้องพูดก่อนว่าเป็น
อ่า
หัวข้อที่มานั่งคุยกันเพื่อศึกษากรณีเนาะคุยกัน
เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวถ้าอยากรู้เดี๋ยวสักช่วงประมาณปลายปลายปี
อืม
มันจะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะสวดพานยักษ์
อ่าฮะ
เราลองไปหาข้อมูลเราลองไปสัมภาษณ์ไหม
อ๋ออาจจะออกภาคสนามไปดูกัน
เออออกภาคสนามกันเพราะว่ามันน่าจะมีอะไรที่
เออไปดู เห็นนะเห็นกำลังที่เขามีพระอาจารย์มาแล้วก็อาจารย์ศักดิ์ใช่ไหมโอ้โหออกเขาเรียกว่าของขึ้นกันเต็มเลย
อ่า ใช่ อ่า ใช่
เดี๋ยวเรา
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่ารู้นะพี่
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
คล้ายๆกับตอนผีเข้าเหมือนกันถ้าเป็นมุมมองนะถ้าเกิดว่าพี่คิดว่าเป็นผีเข้าเหมือนกันอ่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าผีเนี่ยไปเข้าคนสักแว็บหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ออกไป
อืม
แต่ เข้ามาเพราะว่าเราไปมีเครื่องยันต์ของเขาเขาเลยเข้ามาสู่ร่างเราแบบหนึ่ง
อ่า อ่า
แบบเนี้ยอันนี้ในมุมมอง ที่เขาฟังจากเพื่อนๆที่เขาสักกันนะ
ถ้าตามในความ รู้ทางวิญญาณของผมอะนะ
เออ
อ่าแต่ในทางความเชื่อมันก็คือการ ที่เราเรียกว่าเรามีจิตผูกกัน จิตผูกพันกับเขามีกรรมร่วมกันมีกรรมสัมพันธ์บุญสัมพันธ์ร่วมกันมันถึงจะเข้ากันได้
อืม อ๋อ มีเวรมีกรรมต่อกัน
ใช่ใช่ครับ
แล้วถ้าศัพท์ทางการแพทย์อ่ะ จะเรียกคนพวกนี้ว่าอะไร
เออจริงๆจริงๆแล้ว
อืม
มันก็เรียก <laughs> แทททูเหรอมั้ง
น่าจะเป็นอุปทานแหละเออ น่าจะอุปทานเป็นมันจะเป็นสภาวะจิตอย่างหนึ่งเท่าที่คิดนะ
เออ
อ่าฮะมันก็ยังเป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากอีกหนึ่งเรื่องนะ
อืมอย่าง
ในเรื่องเนี้ย
อุปทานหมู่นี่คือเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเหมือน ที่เราทดสอบคนในห้องเนี่ยถ้าทุกคนยกมือกันหมดคนที่ไม่ยอมยกจะรู้สึกกดดัน
อ่า
ก็จะยกไปด้วยโดยที่ไร้สาเหตุไม่ว่าจะยกด้วยอะไรก็ช่างเช่นตบมือยกตัวอย่างที่เราเห็นกัน
ใช่ อ่า
จะมีคนเริ่มตบก่อนพออีกสองสามคนก็จะกลายเป็นทั้งห้อง
ใช่
มันเกิดขึ้นได้นะแต่เรามักจะไม่รู้ตัวนั่นเองเออใช่ครับ
อืม อืม มันจะเป็นเรื่องประมาณนี้ครับนะฮะแล้วก็หาคำตอบกันไปเรื่อยถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะครับก็
อืม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะลงภาคสนามให้
ใช่ใช่ไปดูกัน
อ่ะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับนะฮะก็เดินทางมาถึง EP 4 EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร
ใช่
นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะฮะก็
ก็อยู่กันแบบเรื่องหลอนๆเรื่องลึกลับนะแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันบ้างเนาะแล้วมีอะไรก็จากสนใจอะไรถามได้เนี่ยคุยกันเหมือนพี่น้องแบบนี้เป็นพอดแคสต์สบายๆแบบสไตล์เรานะ
นะฮะ ใช่ ครับ ครับ
ยังไงฝากไว้ด้วย
ขอบคุณด้วยนะครับนะฮะกับ MT Carbon นะครับนะฮะใครอยากทำสีทำ คาร์บอนทำ Kevlar นะครับนะฮะ 0938126956นะครับกับน้องเอนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับน้องเอน่ารักครับคุยได้ง่ายมาก
ฮะโดบสเตชันครับสมุนไพรอารมณ์ดีนะครับนะฮะใช้ในทางการแพทย์ใช้ในการผ่อนคลายนะครับ
ฮะ ครับผม
ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับที่เพจโดบสเตชัน ทุเรียนทอดน้องแคชตันนะครับนะฮะก็061นะครับ009 4554นะครับทุเรียนทอด
ใช่
แบบอบนะครับแต่อร่อยนะครับรับรองนะครับไม่หวานเกินไปนะฮะหวานธรรมชาติ
ใช่ เออ เนาะจันทบุรีจันทบุรีต้องทุเรียนทอดเนาะ
ใช่ครับสมศรีตำยำ25ตลาดจิงโจ้ครับเมื่อกี้ได้กินไปเรียบร้อยละอร่อยมากๆผมบอกเลย
เออเอามาให้ทุกสัปดาห์เลย
ขอบคุณครับนะสัปดาห์นี้เขาก็เอามาให้เนาะ
ขอบคุณมากนะครับ
โฟนรูมนะครับจตุจักรซอย6นะครับจตุจักรจันทบุรีซอย6นะครับบัตรประชาชนใบเดียวสามารถผ่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น มือถือ Android มือถือ iOS นะครับ iPad หรือ Gadget ต่างๆนะครับลองไปคุยกันดูนะครับติดต่อที่พี่นกนะครับจตุจักรซอย6นะครับ
ใช่ พี่นกครับ หัวต้องทองนะ
หัวทองทอง
นะ
หรือเจนกเจนก
หน้าเหมือนริวจิตสัมผัส
<laughs>
<laughs> นะฮะ
เจดังเจดังของพี่ดัง
ข้าวเกรียบปลาสีพันนะครับร้านข้าวต้มจตุจักรจันทบุรีนะครับนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันเมื่อกี้ได้ลองชิมแล้วด้วย
อร่อยไหม
อร่อยมากนะครับแล้วไม่มัน
ขอบคุณเนาะ เออเออเขาอบน่าจะอบมา
ไม่มัน นะฮะเครื่องดื่มชองครับ
หนึ่งชองสไปซ์ลัมนะครับมีรสชาติกวานเลี้ยวหอมนะฮะแล้วก็มีต้มยำด้วยนะครับแล้วก็มีอีกมากมายลองไปดูได้กินคู่กับสไปซ์อร่อยมากครับ
และเร็วๆนี้จะมีน้ำดื่มชองด้วย
ใช่ครับผม
น้ำดื่มชองยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
Dead and Low นะครับนะฮะโปรเดือนนี้นะครับนะฮะทำทุกทรง 10% ไม่ว่าจะเป็น dreadlock เป็น cornrow เป็นอะไรต่างๆนะครับดัดฟงดัดฟอยล์นะครับอยากได้ดัดฟูอยากได้แบบไหนนะครับนะฮะถักนั้นนู่นนี่ฝากไว้ด้วยครับ
ใช่
Dead and Low โปรเดือนนี้ลด 10% ทุกทรงทุกรูปแบบครับ
ว้าว
ของพี่ตุ๊กทำมากี่วันแล้วถักมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
ประมาณอาทิตย์กว่านะครับ
อ่า
นี่ครับถักมา 5 ปี
กี่ปีแล้ว
<laughs> นะฮะ
เออผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนอยู่ได้อยู่เรื่อยๆเนาะบางทีเราไปเจอกัน
ฮะน็อตแก๊งครับ
ครับ Organizer นะครับงาน Rap Battle นะฮะ Party Lighthouse นะฮะแล้วก็จะเป็นพวก Performance นะครับส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับ Rap นะฮะแล้วก็มีเครื่องเสียงเต็มระบบอะไรทุกอย่างนะครับ
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับนะฮะไว้เจอกันใหม่ผีพอดแคสต์นะครับเทปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอหน่อยลองใส่หน่อย
ลองใส่ด้วย
ใส่ ใส่คอแล้วก็ แล้วก็ทำเหมือนคนนั้นอะดูดิจะเหมือนไหม
เหมือนยังไงเนาะ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คใช่ไหม
ไม่เข้าใจหรอไม่เข้าใจเลย
พี่แจ๊คชอบใส่แบบแบบเนี้
แจ๊สเนี่ยชอบใส่นี้เป็น
อ๋อ อ๋อ
ย
เกียร์
ชอบใส่เหรออ๋อ
เออเราให้รู้ใส่ดูไง
โอเคไหมอันนี้โอเคไหม
โอเคครับชัดครับ
โอเค